สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคมนะครับเราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกเพลย์ออฟหนีตกชั้นลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างแรงกับเมสเดนมาร์กครับคู่ระหว่างโคเปนเฮเกนกับซินเคบอกโกปาลิเบตาดอเรสคู่ระหว่างโอลิมเปียกับซานอันโตนิโอใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมเพลย์ออฟหนีตกชั้นลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 2 ในเวลา 1:30 ครับเกมระหว่างแรงพบกับเมสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แรงต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแรงครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งเมสเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแรงเสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้ PSG 0-3 เสมอเมส 1-1 แพ้ลิว 1-2 แพ้แซงเอเตียง 0-2 และแพ้นี้ 0-1 แรงทีมอันดับที่ 16 ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสบุกเสมอเมส 1-1 ในเกมแรกส่วนล่าสุดเพิ่งพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงขาดลอย 0-3 ในเกมนัดชิงชนะเลิศเฟรนช์คัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดโมฮัมเหม็ดดารามีและเรดาคาราดที่เจ็บหัวเข่าทั้งคู่ชวดลงสนามล่าสุดมาเสียยาย่าโฟฟาน่ากองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีที่เจ็บข้อเท้าอีกรายหลังจากเน้นปลอดภัยด้วยระบบ 5-4-1 ในนัดชิงชนะเลิศเฟรนช์คลับมาเกมนี้คาดว่ากุนซือชองบ้าดิยาวาร่าจะเน้นเกมรุกมากขึ้นภายใต้ระบบ 4-4-2 คู่หน้าจะส่งชอดานซีบาโซลงล่าตาข่ายร่วมกับอันเกเจียขณะที่ปีกพันสมุไรเคนโตะนากามุระดาวซัลโวประจำทีมก็พร้อมลากเลื้อยทางริมเส้นฝั่งซ้ายฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเมสชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอแรง 1-1 ชนะดันแกรก 1-0 ชนะลาวา 3-2 เสมอโรเดส 3-3 และแพ้ปัว 1-2 เมสทีมอันดับ 3 ลีกเดอฝรั่งเศสโดนตีเสมอในนัดแรก 1-1 โอกาสลุ้นเลื่อนชั้นยังเปิดกว้างหลังตกชั้นไปเพียงแค่ฤดูกาลเดียวสภาพทีมสมบูรณ์กุนซือเลมี่ยองไม่มีปัญหาเพิ่มเติมคาดว่าจะจัดทัพลงสนามด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นซีกซาบารีดาวซัลโว 15 ประตูในลีกกับเกาติเย่ไอซ์ลงล่าตาข่ายด้วยกันทัศนะคู่นี้เสมอกันมา 1-1 ในเกมแรกโอกาสยังเปิดกว้างแรงได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่เป็นรองเรื่องความสดหลังเพิ่งบทมาในศึกฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศขณะที่เม็ดได้พักมาเต็มๆพร้อมเดินเครื่องไล่ล่าดูแล้วสูสีมีโอกาสจบ 90 นาทีด้วยผลเสมอกันอีกครั้งฟันธงรองเม็ดไม่แพ้ 1-1 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแรงกับเม็ดคู่ที่ 2 ครับเป็นเกมเดนมาร์กครับรอบชิงชนะเลิศในเวลา 4 ทุ่มเกมระหว่างโคเปนเฮเกนกับซินเคบอกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โคเปนเฮเกนต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นโคเปนเฮเกนครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโคเปนเฮเกนชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะนอร์ทเชลรัน 3-0 ชนะแรนเดอร์ 4-0 เสมอมิทิแลนด์ 1-1 ชนะวีบอก 1-0 และชนะบรอนบี้ 3-0 โคเปนเฮเกนเพิ่งคว้าแชมป์ซูเปอร์ลีกาเดนมาร์กมาหมาดๆหลังถล่มนอตเชลลัน 3-0 เมื่อเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นัดนี้ลุ้นดับเบิลแชมป์ข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คืออันเดียสกอเนลิอุสกองหน้า และกาเบรียลเปเรราเซนเตอร์แบ็กบราซิล บาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรก นัดนี้ไม่น่าหายทันทั้งคู่ คาดว่ากุนซือยาคอบนิสตุปเตรียมจัดทีมลงสนามภายใต้ระบบ 4-4-2 แนวรุกจะเป็นโมฮัมเหม็ดเอลยุสเนซี่เป็นตัวหลัก ส่วนคู่ขาจะเป็นกัปตันทีมวิตตอร์เคลสัน ริมเส้นวาง เอเลียส อาซูรีกับยอดาลาสันที่ทำ1ประตูในเกมล่าสุดพร้อมขับเคลื่อน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของซินเคบอก ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้วีบอก 1-2 ชนะอันบอก 3-2 ชนะซอนเดอร์ยิสเค 1-0 ชนะบรอนบี้ 2-1 และเสมอเวทเล่ 1-1 ซินเคบอกจบฤดูกาลซูเปอร์ลีกาด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มหนีตกชั้นคว้าสิทธิ์เพลย์ออฟชิงตั๋วคอนเฟอเรนซ์ลีกกับเรนเดอร์ซึ่งจะชิงกันปลายสัปดาห์หลังจากจบเกมในนัดนี้ สภาพทีมจะขาดเปลเล่ มัร์สันกองกลางที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่ยูเนสบาคิสกับอเลสซานเดอร์บุสต้องเช็คความฟิต ส่วนปอนตัสรีดินกับโซฟัสแบเกอร์ยังอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวกุนซือเคนนิวเซนจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แดน่าจะส่งเฟเดริกคลาสันกับคัลลัมแมคโควัตขับเคลื่อนเกมสนับสนุนหน้าเป้าทอมมี่อาดัมเซนที่กด 15 ประตูในลีกฤดูกาลนี้ ทัศนะโคเปนเฮเกนลุ้นดับเบิลแชมป์เกมนี้ใส่เต็มสูบคุณภาพทีมโดยรวมนั้นเหนือกว่าอยู่แล้ว ขณะที่ซินเคบอกยังมีเกมเพลย์ออฟชิงตั๋วยุโรปรออยู่ เจอกันที่สนามกลางแบบนี้โคเปนเฮเกนดูดีกว่า น่าเป็นฝ่ายเผด็จศึกได้ไม่ยากและลุ้นยิงขาด 2 เม็ดได้เลยครับ ฟันธงต่อโคเปนเฮเกนต้อน 3-1 คู่ที่ 3 ครับเป็นเกมโกปาริเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม S ในเวลาตี 5 เกมระหว่างโอลิมเปีย พบกับซานอันโตนิโอโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โอลิมเปียต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ผลงานการพบกันในเกมล่าสุดนั้นเป็นซานอันโตนิโอครับที่เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 3-2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมเปีย เสมอ 3 แพ้ 2 โดยเสมอนาซิอองนาว 1-1 เสมอลิเบตัส 1-1 เสมอเดมาโย 0-0 แพ้เป็นยารอน 2-3 และแพ้เจเนรัสคาบาเยโร 0-3 โอลิมเปียจากปารากวัยตกรอบและได้บ๊วยของกลุ่มแน่นอนแล้ว หลังเก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มจาก 5 เกมแรก สภาพทีมไม่มีปัญหากุนซือฟาเบียนบุสโตสนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกจะวางรอดนี่เรเดสกับอีวานลีเกตซามอนปั้นเกมสนับสนุนเดนิสกอนซาเลสหน้าเป้า ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของซานอันโตนิโอ เสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้ออลเล่เรดดี้ 2-5 เสมอบรูมิง 2-2 แพ้เวเลซาฟิล 0-3 แพ้เดอะสตองเกรส 3-6 และแพ้เป็นยารอน 0-3 ซานอันโตนิโอตกรอบและได้อันดับที่ 3 ของกลุ่มแน่นอนแล้ว หลังพ่ายเวเลซาฟิล 0-3 ในเกมล่าสุด สภาพทีมจะขาดไบรอันซาวาเลซี่เซนเตอร์อาร์เจนตินที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมที่แล้วที่เหลือกุนซือฮัวกินโมนาสเตริโอไม่มีปัญหาในการจัดทัพเตรียมส่งทีมลงเล่นในระบบ 5-3-2 คู่น่าจะเป็นโอมาบรังโกกับโฮเซ่มาติเนสทำงานร่วมกันแดนกลางกุสตาโวเมนโดซาฮูลิโอเอเรราและเซบาสเตียนวิเวโลสผนึกกำลัง ทัศนะคู่นี้ไม่มีผลต่อการเข้ารอบเล่นเพื่อศักดิ์ศรีตามโปรแกรมคุณภาพทีมไม่ต่างกันแม้โอลิมเปียค่อนข้างฝืดแต่ดูแล้วยังเหนือกว่าซานอันโตนิโอที่กำลังรั่วโอลิมเปียน่าซิวชัยได้ไม่ยากแต่เรทนี้แพงไปหน่อยครับรองซานอันโตนิโอดีกว่าไม่น่าแพ้ขาดฟันธงรองซานอันโตนิโอแพ้แค่ 2-3 อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ